ลูกอ่ะไม่อยากฉีดวัคซีนเพราะว่าโรงเรียนบังคับให้ฉีดเข็มที่3แม่บอกว่าต้องฉีดลูกเพราะที่โรงเรียนเขาให้ฉีดนู่นนี่นั่นมันเจ็บอ่ะแม่ฉีดแล้วมันเจ็บสะท้อนอารมณ์ดิคุณไม่ได้สะท้อนอารมณ์เลยยังไงก็ต้องฉีด2เข็มแรกรู้ไหมกว่าจะได้มามันยากแสนเข็ญนั่นนั่นนู่นนี่ก็เข็มที่3อ่ะลูกฉีดไปเหอะมันก็เหมือนกันไม่เกี่ยวกับ2เข็มที่แล้วก็เพราะว่าเขาพูดอยู่ว่าเข็มนี้เขาไม่อยากฉีดแล้วเราเคยถามเขาไหมว่าทำไมไม่อยากฉีดเราจะสะท้อนอารมณ์ได้เราต้องถามหาอารมณ์เขาก่อนไหมถามเขาก่อนไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกยังไงทำไมไม่อยากฉีดเคยถามเขาไหมพ่อแม่บางคนไม่เคยถามเลยว่าหนูจะดูถึงเมื่อไหร่หนูจะไปอาบน้ำได้ยังลูกส่วนใหญ่มาแม่เห็นหนูดูมาหลายตอนแล้วปิดได้แล้ว 3 ทุ่มแล้วยังไงก็ต้องไปอาบน้ำเราตีกรอบเขาเกินไปแล้วเราก็ไม่เคยฟังเขาจริงนั่นไม่ได้เรียกการฟังเขานะถ้าคุณฟังคุณจะเข้าใจว่า มันอยากดูต่อคำพูดจะซอฟต์กว่านี้อยากดูต่อมากๆเลยเข้าใจว่าสนุกเลยนะอารมณ์เขาคืออะไรอ่ะเขากำลังสนุกคุณต้องอยู่กับเขาก่อนดีสมมุติว่ามันต้องไปแล้วต้องปิดแล้วจริงๆสมมุติอะนะแม่เอาปากกาให้หนูเขียนไว้เลยว่าหนูดูถึงตอนที่นาทีที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นมาดูต่อตอนนั้นกัน YouTube ยังดูต่อได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะลูกตบไหล่เบาๆอดทนหน่อยนะนี่ตามใจเหรอไม่ได้เลี้ยงตามใจสักนิดก็คือบอกว่าจะต้องไปแล้วแต่ใช้เวอร์ชั่นของการเข้าใจอันเนี้ยจะทำให้ลูกเลี้ยงง่ายขึ้นพ่อแม่ไม่รู้วิธีพูดพ่อแม่ไม่รู้วิธีการสื่อสารหรือบางคนเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไปซึ่งถ้าอยากเข้าใจถูกก็ทักเข้ามาบนกระดานนิดนึงมาคุยกันนิดนึงว่าทำไมที่กูทำมันผิดตรงไหนเพื่อลง detail เพราะว่าแต่ละบ้านไม่เหมือนกันคำพูดของคุณน้ำเสียงของคุณมันแตกต่างซึ่งเวอร์ชันของการดุในแบบฉบับของนิกกี้ไม่ใช่การดุแบบที่ทุกคนเข้าใจนะคะมันจะเป็นการแบบดุแบบเชิงบวก firm แบบใจดีนะคะซึ่งการ firm แบบใจดีจะช่วยทำให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นซึ่งการเสียใจของเด็กมีวิธีการทำให้เขาได้สมองทองคำจากการเสียใจของเขาแต่คุณไม่รู้วิธีแล้วคุณก็ไม่กล้า firm กับลูกอีกมันก็ยิ่งแย่มันก็กลายเป็นเหมือนกึ่งเลี้ยงแบบตามใจไปแล้วดังนั้นถ้าเลี้ยงแบบตามใจพังแน่นอนแต่เวอร์ชันของนิกกี้ไม่ได้ดุไม่ได้ตีไม่ได้ด่าไม่ได้ต่อว่าไม่ได้ตามใจแต่เลี้ยงแบบเข้าใจลูกเราจะเลี้ยงง่ายอยากเข้าใจวิถีบ้านเราเป็นยังไงใครเลี้ยงบ้าง1 2 3 4 5เราจะ adapt ยังไงเพราะว่าในเมื่อลูกเราไม่ได้เลี้ยงโดยเราคนเดียวคนอื่นเลี้ยงมาอย่างนี้เราต้องวัคซีนยังไงให้ลูกเราได้นะคะก็ทักเข้ามาคุยกันเนาะลง detail กันดีกว่าเนาะ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ